สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายวัลย์มีเห็ดขมขาลายค่ะ เห็ดขมขาลายมาแกงให้พี่น้องเพื่อนๆได้กินกันนะคะ นี่ ก็จะนำมาตัดขาออกหน่อยค่ะ ที่ติดกับดินนะคะ เศษดินเศษใบไม้เราก็มาซ่อมทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำไปล้างดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ดอกกำลัง พอดีแกงเลยค่ะ ถ้าเห็ดผึ้งอย่าให้มันบานมากนะคะ แกงดอกประมาณนี้จะอร่อยกำลังแข็งๆค่ะ นี่น่าทานมากเลยนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยกินเห็ดขม มาลองดูว่าการแกงจะเป็นอย่างไรนะคะ แกงยังไงเหมือนกับแกงเห็ดทั่วไปไหม นะคะ มาลองดูค่ะ ตัดขาออกก่อน
สวยงาม
ดอกสวยๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยกำลังออกเลยเห็ดพวกนี้ค่ะ เห็ดขมนี่กำลังออก อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขมขาลาย เห็ดผึ้งขมขาลาย หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เราก็ ตัดขาอะไรเรียบร้อยแล้ว ซ่อมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปแช่น้ำเกลือนะคะ นี่นำไปแช่น้ำเกลือค่ะ เราก็จะเป็นแบ่งเป็น2กะละมังนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ ทำไมต้องแช่น้ำเกลือ เพราะว่าน้ำเกลือนี้จะช่วยให้ ดินที่เกาะอยู่กับเห็ดนะคะ มันจะออกได้ง่าย ล้างง่ายสะอาด นะคะ ลื่น แล้วพอถูกน้ำมันก็จะ ออกง่ายนะคะ แช่ไว้ประมาณ10นาทีค่ะ แล้วก็มาล้างนี่ค่ะ นี่หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้าง2น้ำ3น้ำนะคะ เพื่อไม่ให้ดินมันมาเกาะ อย่าให้มีเม็ดดินเลยนะคะ เวลากินจะได้อร่อยค่ะ นี่เราก็จะนำมา ต้มก่อนนะคะ ต้มเอาความขมมันออกก่อนค่ะ อันนี้ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป เพื่อไปดูดซับความขมของเห็ดนะคะ ก่อนที่เราจะแกงเราก็ต้มก่อนสัก1น้ำนะคะ ใส่เกลือไป2ทัพพีไม่เต็มมากนะคะ เราก็กะประมาณเห็ดของเราดู ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะ กะตวงเอาค่ะ นี่ ค่ะกำลังเดือดอยู่ ต้มเห็ดขม ค่ะ ต้มเอาความขมของมันออกไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแกงค่ะ สักน้ำค่ะ ก่อนหลังจากต้มเสร็จแล้วก็มาเตรียมนี่ เอาใบอะไรคะนี่ ค่ะ ใบผักติ้วนะคะ เอาใบผักติ้วที่เราปลูกอยู่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะ ปลูกอยู่บ้านเรานี่เองใบผักติ้ว จะเอาไปแกงใส่เพื่อจะลดความ ขมของเห็ดอีกด้วยนะคะ ผักติ้วอ่อนๆนี่ค่ะ ได้มาแล้ว1 กำ ผักติ้ว นี่เตรียมที่จะแกงนะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้เห็ดประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้เห็ดประมาณนี้ต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราตำ หัวหอมกับพริก เตรียมไว้แล้วนะคะ น้ำนี้ก็คือน้ำยานางนะคะ น้ำยานางกับข้าวเบื่อนะคะ ข้าวเบื่อหรือข้าวเบียร์นี่แหละค่ะ แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ นี่น้ำยานางข้นๆเลยค่ะ ที่เตรียมไว้ที่จะแกงผักติ้วค่ะ ผักติ้วแล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้เราก็จะใส่ลงไป และอันสุดท้ายก็จะเป็น ผักอีตูนะคะ ผักอีตูหรือ ใบอะไรที่แต่ละที่เขาเรียกนะคะ ใบแมงลัก ผักอีตูแล้วแต่จะเรียกแล้วเขาหอมๆค่ะ เครื่องใส่เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ แกงเห็ดไม่ใส่อะไรมาก เพราะว่าเห็ดใหม่ๆก็อร่อยอยู่แล้ว ทีเด็ดอยู่ที่น้ำย่านางนี่แหละค่ะ ที่เราจะใส่ ได้ประโยชน์จากน้ำย่านางนี่ค่ะ ดีกว่าต้มใส่น้ำเปล่าๆนะคะ เนี่ยมาชมการแกงเลยค่ะ เราก็นำน้ำย่านางกับข้าวเบื่อที่เราตำเสร็จแล้วนะคะ มาลงเลยค่ะ กะเอานะคะว่าจะเอาน้ำมากน้ำน้อย เราดูปริมาณของเห็ดแล้วก็เอาตะไคร้ลงไปที่เราหั่นไว้นะคะ ตะไคร้เราจะไม่ตำ เราจะตำเฉพาะพริกกับ หัวหอมนะคะ เอาลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดขมขาลายลงไปเลยค่ะ โอ้ สวยงามมาก น่าทานมากนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปแล้ว ใส่กับน้ำย่านาง ทำไมถึงคนบ่อยๆ คนบ่อย เพราะว่าข้าวเบือมันจะติดหม้อนะคะ เราก็คนบ่อยๆก่อนช่วงแรกๆนะคะ นี่ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ พริกสดเลยค่ะ ใส่ไปด้วยเผื่อใครชอบนะคะ นี่ ถ้าไม่เผ็ดก็กัดกินกับลูกโดดนี่ได้เลยค่ะ กำลังเดือดมาแล้ว ใส่ผักติ้วลงไปค่ะ ใส่ผักติ้วลงไป อันนี้เพื่อจะให้มันไม่ขมมากนะคะ ผักติ้วมีความเปรี้ยวค่ะ พอเห็ดมันขมมันก็จะดูดซับความขมออกมานะคะ ค่ะ เขาบอกว่าแกงเห็ดไม่ให้ขม แกงเห็ดไม่ให้เผ็ด แกงเห็ดไม่ให้เค็ม ขออภัยค่ะ แกงหน่อไม้ไม่ให้เผ็ด แกงเห็ดไม่ให้ขม แกงเห็ดไม่ให้เค็ม พูดผิดพูดถูกนะคะ ตามโบราณเขาว่า ย้ำอีกทีหนึ่ง แกงหน่อไม้ไม่ให้เผ็ด แกงเห็ดไม่ให้เค็มค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปใบแมงลักขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาเตรียมทานกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยน่าทานมาก ความเข้มของใบยะนางนะคะ น้ำใบยะนาง เห็ดก็มีแต่ดอกกำลังสวยงามแกงอร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ